วันนี้ผมจะมาทำ Deep cleaning นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ของเครื่องสกัดน้ำผักผลไม้แยกกากยี่ห้อ Angel Juicer ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นรุ่นโมเดล ห้าพันห้าร้อย นะครับ เครื่องนี้ใช้มาประมาณสัก น่าจะ สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ห้องคั้นเนี่ยก็เปลี่ยนไปประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งนะครับ แต่เกลียวเนี่ยก็ยังเป็นตัวเดิม จะเห็นคราบที่ ขึ้นเป็นสีน้ำตาลตามนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือคราบของสีของผักผลไม้ที่เวลาเราสกัดเนี่ยเขาก็จะเป็นคราบติดอย่างเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยผมสกัดขมิ้นเนี่ยครับ ก็จะเป็นคราบเหลืองๆติดอย่างเงี้ย ถามว่ามันอันตรายไหมหรือมันสกปรกไหม ผมว่ามันก็ไม่ถึงขั้นเป็นอันตรายนะครับ เพราะเป็นสีของผักผลไม้เอง เราก็ควรที่จะล้างทำความสะอาดขจัดคราบพวกนี้ออกไป เดิมเนี่ยผมจะใช้แวนิสนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ แล้วก็ขัดคราบพวกนี้ก็จะหลุดหมดเลย แต่วันนี้ผมจะลองใช้กรดมะนาวนะครับ กรดมะนาวเนี่ยเขามีความปลอดภัยค่อนข้างสูง เขาผสมกับในพวกอาหารอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำไปแช่ดูนะครับ นี่ก็เป็นกรดมะนาวนะครับ หาซื้อได้ตามร้านที่จำหน่ายเคมีภัณฑ์เกี่ยวกับ หัวน้ำหอมอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เขาเขียนมาเลย Citric Acid Monohydrate หนึ่งกิโลกรัม ผมซื้อมาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้ครับ สัดส่วนที่ใช้ก็คือน้ำหนึ่งลิตรใช้กรดมะนาว สิบ กรัมนะครับ ในครั้งนี้ผมใช้น้ำ ห้า ลิตร ก็ตวงกรดมะนาวออกมา ห้าสิบ กรัมครับ เมื่อกรดมะนาวเขาละลายดีแล้ว เราก็ ใส่อุปกรณ์ลงไปเลยครับ หลังจากที่แช่กรดมะนาวไว้ หนึ่งคืนเลยนะครับ ก็จะสังเกตว่าก็ยังมีคราบอยู่นะครับ คราวนี้ เราจะมาลองขัดด้วยแปรงนะฮะ ว่าคราบนี้จะออกไหมนะครับ ปรากฏว่า คราบนี้ ก็จะออก ง่ายดายมากยิ่งขึ้นเห็นไหมก็จะติดแปรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ พอขัดแล้วนี่ จะเห็นเลยว่า ใสมากยิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากขัดนะครับ อาจจะต้องใช้วิธี hardcore เล็กน้อยนะครับ เราก็ต้องใช้ แวนิชฮะ แวนิชเนี่ย ขัดเบาๆเนี่ยจะออกเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ ลองใช้แวนิชแช่ดูนะครับ แล้วลองมาเปรียบเทียบกัน อันนี้จะใช้ผงแวนิชนะครับ อันนี้เป็นแบบ เป็นผงนะฮะ ผงสีขาว ผมจะใช้ หนึ่งช้อนที่เขามีมาให้ในกระป๋องเนี่ยครับ ต่อน้ำห้าลิตรนะ จะเห็นว่าข้างในนี่ คราบของขมิ้นชันทั้งนั้นเลยนะครับ แช่ไว้ ประมาณหนึ่งคืนนะครับ หรือประมาณสักแปดชั่วโมงนะฮะ สำหรับท่านที่แพ้แวนิชเนี่ยก็ควรที่จะสวมถุงมือนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่แพ้ก็ไม่เป็นไร แต่หลังจากที่เราสัมผัสแวนิชแล้วเราต้องไปล้าง น้ำเยอะๆนะครับ หลังจากที่ เราแช่ไปเป็นระยะเวลาประมาณแค่สิบนาทีเองฮะ คราบของผักผลไม้ที่ติดอยู่ที่ห้องคั้นเนี่ยฮะ อันนี้ก็ จะออกอย่าง รวดเร็วเลยนะครับ จริงๆแล้วแช่ไว้ข้ามคืนก็พอนะครับ แต่ผมเนี่ย ผมแช่ไว้ หนึ่งวันหนึ่งคืนเลยนะครับ จะสังเกตว่าคราบสกปรกเนี่ยก็จะจางหายไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วน้ำเนี่ยก็จะเป็นน้ำจาก สีของผักผลไม้ที่ติดอยู่กับห้องคั้นเนี่ยครับ สรุปว่าแวนิชเนี่ยใช้งานได้ดีกว่านะครับ เรามาดูในส่วนของเกลียวเนี่ยฮะ เกลียวเนี่ยถ้าเราเราใช้แปรงถู ก็จะ สะอาดเลยนะครับ อันนี้เป็นแปรงของ Angel นะครับ แต่อันนี้เก่าแล้ว เราก็ ผมแนะนำว่าถ้าเผื่อเราสัมผัสกับน้ำของแวนิชเนี่ยครับ ก็ต้องสวมถุงมือนะครับ สะอาด กว่าเดิมเยอะมากครับ เนี่ยครับ แค่แช่เนี่ย คราบสกปรกต่างๆก็จะหลุดออกไปแล้วนะครับ เขาก็จะ มีความใสแวววาวครับ เพราะทำด้วยสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ food grade ด้วยฮะ จากนั้น ในส่วนของห้องคั้นเนี่ยฮะ เราก็ใช้แปรง ด้านในก็แปรงอย่างนี้ได้เลยนะครับ ไปอยู่ที่ซิงค์แล้วก็แปรง ทำความสะอาดก็ได้นะครับ อันนี้คือแปรงเหมือนลักษณะเป็นแปรงล้างขวดนม อันนี้ก็เป็นแปรงของ Angel เขาแหละครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่ จะต้อง นำไป ล้างน้ำนะครับ เริ่มจากในส่วนที่ง่ายๆก่อนนะครับ อันนี้คือฝาครอบกันน้ำกระเด็นนะฮะ เราก็มาแปรงที่ ซิงค์อีกครั้งหนึ่งก็ได้ฮะ หรือใครจะ เอาขึ้นมาจาก น้ำยาแล้วก็ มาแปรงที่ซิงค์นี่ก็ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ ล้างทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับ ข้อสำคัญคือต้องล้างน้ำ เยอะๆฮะ เพื่อให้คราบของน้ำยาแวนิชเนี่ย เขาหลุดออกไปให้หมดนะครับ เกลียวนะครับ เราก็มาขัดอีกรอบนึงฮะ ปล่อยน้ำไหลผ่านเยอะๆเลยนะครับ คราวนี้มาถึงในส่วนของห้องคั้นนะ ห้องคั้นก็ ใช้แปรงนะครับ จะสังเกตว่าจะมีคราบสกปรกออกมา บางท่านใช้งานแล้วไม่ได้ล้างเลย ตรงนี้มันจะตันหมดเลยนะครับ พอตันเสร็จเราสกัดน้ำ น้ำก็จะไม่ออกนะ น้ำก็จะย้อนขึ้นมาทางด้านบนนี้ฮะ อันนี้เป็นความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องล้างทำความสะอาด แบบนี้ฮะ เวลาเราล้างเราก็ส่องดูข้างในที่ดูนะฮะว่าในรูนี้ฮะเขาจะมีคราบอะไรไหมนะครับ ถ้ามีเราก็พยายามแปรง พยายามขัดให้มันสะอาด อันนี้ผม เดือนกว่าๆไม่ได้ล้างก็เลยต้อง ขัดเยอะหน่อย สองอาทิตย์เราทำครั้งหนึ่งเนี่ย คราบก็จะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ สำหรับแปรงทำความสะอาดนะครับ ถ้ารู้สึกว่าขนเขาเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ ก็ Juicer Club เรามีจำหน่ายนะครับ สามารถ สั่งซื้อได้เลยครับ พบคราบสกปรกที่เขาเป็นตะกัน ก็สามารถใช้ปลายแปรงตรงนี้ฮะ ขัดได้ หลังจากที่เรา ขัด เกลียวห้องคั้นฝาปิด แล้วล้างด้วยน้ำเปล่าไปหนึ่งรอบแล้วเนี่ย ผมก็จะ มาแช่ น้ำเปล่าอีก สองถึงสาม รอบนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่า น้ำยาของ Vanish เนี่ยออกไปอย่างหมดจดจริงๆก็แช่ทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็เปลี่ยนน้ำ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็เปลี่ยนน้ำ สองถึงสาม รอบนะครับ เราก็จะได้อุปกรณ์ ที่สะอาดใส เกือบเหมือนของใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ดีตรงที่ว่าเขาเป็นสเตนเลสนะครับสามารถที่จะขัดทำความสะอาดได้ สำหรับท่านที่ใช้ Angel อยู่ ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ